ในเมืองในโลกทุกวันนี้เนี่ยส่วนใหญ่ที่แบบใช้เยอะที่สุดเลยครับคือพลังงานในอาคาร
ครับ
ครับ
เพราะว่าตึกหลังนึงเนี่ยก็ไม่รู้ใช้ไฟใช้แอร์เท่าไหร่
อืม
ครับ
ใช่ไหมครับ
อืม
ก็มีสถาปนิกคนหนึ่งครับคนนี้ฮะเขาชื่อ Mick Pearce นะฮะสถาปนิกคนนี้เขาลองไปสังเกตครับว่ามันมีบ้านของสัตว์อะไรที่มันสามารถควบคุมอุณหภูมิได้เขาไปเจอว่าปลวกเนี่ยแหละเป็นบ้านที่ดีมาก
ครับ
อืม
เพราะว่าสามารถควบคุมอุณหภูมิได้นะฮะเขาก็เลยลองดีไซน์ตึกครับที่ซิมบับเว แล้วก็เลียนแบบจอมปลวกให้มันโปร่งให้มันแบบว่าสามารถมีพื้นที่ระบายอากาศตรงกลางได้ครับปรากฏว่าพอทำขึ้นมาเสร็จเนี่ยเขาประกาศเลยว่าอาคารหลังนี้ไม่ติดแอร์
ครับ อืม
แล้วก็ปรากฏว่าไม่ว่าฤดูไหนฮะอุณหภูมิอยู่ที่
อ่า
24-26 องศาเซลเซียส
โห สุดยอดอ่ะ
โอ้
แล้วที่สำคัญก็คือว่าประหยัดพลังงานมากกว่าตึกทั่วไปในขนาดเท่ากันเนี่ย 90% ฮะ
อ๋อดูอันนี้แล้วจะเข้าใจขึ้นนะอันล่
อืม
ใช่ครับ
างนะฮะจะเห็นช่อง
เหมือนระบายความ
ตรงกลาง
ventilate ก็คือ
ร้อนขึ้นที่สูงใช่ไหมครับ
ความร้อนจะต้อง
ใช่
ลอยตัวขึ้นเมื่อความร้อนตรงกลางลอยตัวขึ้นมันก็จะดูดอากาศรอบๆเข้าหาตัว
ความ
ครับ
ไออากาศรอบๆมันเย็นกว่าก็จะทำให้ห้องที่อยู่คือมันดูดแน่ๆเพราะหลังคามันต้องร้อน
เย็นมาจากข้างล่าง ครับ
พออากาศร้อนลอยตัวขึ้นต้องมีอากาศเข้ามาทดแทนมันดูดจาก
ใช่ครับ นี่อธิบายได้สมกับเรียนสถาปัตย์นะครับ <laughs> แล้วปรากฏว่าประหยัดค่าแอร์ไปครับปีแรกเนี่ยประเมินมาประหยัดค่าแอร์ไป
<laughs> โอ้นี่เก๋นะ
3.5 ล้านดอลลาร์
โอ้โห
ปีเดียว
ปีเดียวนะฮะ
ประเทศอะไรเอ่ยควรจะทำแบบนี้บ้าง
ผมว่ามันดีกว่าการประหยัดไฟคือสุขภาพนะครับเพราะอากาศบริสุทธิ์อ่ะมันต่างจากอากาศที่ออกมาจากแอร์มากๆเลยนะครับ
อืมใช่ครับใช่ ใช่ครับ
โหสุดยอด
น่าสนใจ
แล้วมันก็เลยทำให้ตัวตึกเนี้ยอาคารเนี้ยเก็บค่าเช่าถูกลงด้วยฮะ
ครับ โอ
ก็กลาย้เป็นว่าเขาก็ได้เปรียบคู่แข่งอีก
ฮะ
ซึ่งสิ่งเหล่านี้จะเห็นว่ามันไม่ใช่แค่ความสะดวกสบายของมนุษย์เท่านั้นนะครับแต่ว่าเมื่อเราทำขึ้นมาเนี่ยมันทำให้ประหยัดพลังงานมากขึ้นใช่ไหมครับ
ฮะ
เราใช้อะไรต่างๆนานาลดลงนั่นหมายความว่าเราก็เบียดเบียนธรรมชาติน้อยลง
น้อยลง
น้อยลงอืม
ด้วย ซึ่งจริงๆสิ่งที่เราควรจะดูจากสัตว์เนี่ยผมว่าไม่ใช่ในแง่ดีไซน์เท่านั้นแต่มันคือชีวิตของมันเลยครับ
ครับ อืม
คือสัตว์และพืชเนี่ยใช้ชีวิตอยู่บนโลกใบนี้เนี่ยก็เพียงเพื่อที่จะอยู่รอดของมันไป
ในช่วงอายุขัยนั้น
ใช่มันไม่ได้ต้องการจะครอบครองอะไรมากไปกว่านั้น
ไม่น่าต้องเบียดเบียนใคร มีแต่มนุษย์นี่แหละ
ใช่คือนึก
หรือว่าต้องการความสะดวกสบายที่จะต้องไปแบบ <laughs> ไปทำลายบ้านคนอื่น
เรานึกภาพโลกนี้ถ้าไม่มีมนุษย์อยู่เลยมันก็ เขาก็อยู่กันได้แบบดีมากนะครับ
ใช่อาจจะกลมกลืนมากกลมกลืนมาก
<laughs> ใช่
คุณเคยเห็นตัวอะไรสะสมอะไรที่แบบว่าเกินที่ตัวเองต้องการไหม สมมุติเป็นเสือต้องไปล่ากวางมา10 ตัวกองไว้หลังบ้าน เป็นนกต้องไปจับหนอนมา50 ลังรอไว้
ก็เคยเห็นหมาบางตัวมันก็ขุดแล้วมันก็ฝังเก็บไว้นะครับ
อืม
ถ้าเป็นหมานิสัยคนมันต้องฝังไว้สัก300 อันน่ะ
เรื่องนี้ก็น่าสนใจครับที่ไปป่ามาเนี่ยก็มีผมถามว่ามีสัตว์ที่ชอบสะสมไหม
ครับ ครับ
ก็เขาก็บอกครับว่ามีกระรอกหรือว่านกบางชนิดใช่ไหมฮะ
อ๋อ เมล็ดพืช
ที่เก็บเมล็ดพืชแล้วก็ฝังไว้เพื่อที่จะมากินแต่มันฝังไว้เยอะมากจนกระทั่งมันลืมฮะ
แล้วเมล็ดก็งอก
เมล็ดก็งอกจริงๆอ่ะมันช่วยปลูก
อ๋อ อ๋
ไอ้ต้นไม้ชนิดนั้นด้วย
อ๋อ
อ
ซ้ำ
กลายเป็นเอาไปปลูกในที่ต่างๆ
ใช่ครับแต่สิ่งที่ต่างคือคนเราเนี่ยสมมติเราอยู่ในอาคารเราร้อนเราติดแอร์เลยแล้วเราพ่นลมร้อนเนี่ย
อืม
ไปคนอื่น
ออกไปให้คนอื่น ผมว่าสิ่งนี้แหละเป็นสิ่งที่อยากจะชวนกันคิดครับว่ามันมีวิธีไหมที่เราจะเป็นเพื่อนที่ดีของสิ่งมีชีวิตอื่นในโลกใบนี้
ครับ
เออไม่งั้นกลายเป็นยิ่งฉลาดยิ่งทำลายเนาะ
ชวนกันคิดนี่ไม่ได้ชวนเฉพาะอ๋อคงเป็นหน้าที่ของนักวิทยาศาสตร์เราอยู่ในอาชีพใดก็ได้
ครับ
ผมเคยเสนอให้ถอดเสื้อตัวนี้ออก20 ปีละยังไม่สำเร็จไม่เป็นไร เพราะมันไม่ใช่เสื้อของประเทศเรา
จริงๆครับจริงๆแค่นี้ใช้แค่นี้ถ้าเปลี่ยนได้นะฮะ
อุณหภูมิลดลง
ผมว่าก็ประหยัด
ได้
In 1991, architect Mick Pearce had a problem. An investment group in Harare, Zimbabwe, hired him to design the largest office and retail building in the country. But they didn't want to pay for the expensive air conditioning needed to cool such a large building. So that left Pearce with a seemingly impossible challenge. How do you design a building that cools itself? This is a termite mound. Millions of termites live inside these structures, some of which stretch an astonishing 30 feet high. Although these termite skyscrapers may look solid from the outside, they are actually covered in tiny holes that allow air to pass through freely. Like a giant lung, the structure inhales and exhales as temperatures rise and fall throughout the day. This termite ventilation inspired Pearce to use an approach known as biomimicry, imitating the ingenuity found in nature to solve human problems. Meet the Eastgate Center. The building is made from concrete slabs and brick. Just like the soil inside a termite mound, these materials have a high thermal mass, which means they can absorb a lot of heat without really changing temperature. The exterior of the building is prickly, like a cactus. By increasing the amount of surface area, heat loss is improved at night while heat gain is reduced during the day. Inside the building, low-power fans pull in cool night air from outside and disperse it throughout the 7 floors. The concrete blocks absorb the cold, insulating the building and chilling the circulating air. When the morning comes and temperatures rise, warm air is vented up through the ceiling and released by the chimneys. Thanks to this innovative design, temperatures inside stay at a comfortable 82 degrees during the day and 57 degrees at night. Not to mention, it uses up to 35% less energy than similar buildings in Zimbabwe.
Since opening its doors in 1996, Mick Pearce's 90% natural climate control system has made the Eastgate Center a global landmark for sustainability. So we must ask ourselves, if an architect could design a self-cooling building with termite-inspired climate control, what other innovations could Mother Nature inspire if we just paid closer attention?